ทุกคนคะล่าสุดบอสโน๊ตได้ออกมาอัดคลิปพูดถึงประเด็นดราม่าร้อนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ ที่มีมาดามเมียฝรั่งท่านหนึ่งออกมาไลฟ์ด่ากราดบอสบอยสิริชัย เหตุเพราะไม่พอใจบอสบอยสิริชัย ไปให้กำลังใจคุณแพรวพราวแสงทอง ซึ่งบอสโน๊ตเองเนี่ยก็เป็นคนสนิทของบอสบิ๊กและเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับบอสบิ๊กเต็มๆ เพราะว่ามาดามท่านนี้เป็น FC ตัวยงของบอสบิ๊กค่ะพี่น้องคะซึ่งบอสโน๊ตเองก็บอกว่ามาดามท่านนี้ทำไม่ถูก ขอโทษแต่ไม่ได้รู้สึกผิดอ่ะเรามาฟังความคิดเห็นของบอสโน๊ตกันค่ะ
คุณผอ พี่ผอเลดี้เนาะ แต่แกก็คงรู้แหละว่าแกทำผิดแกก็คงรู้ว่าแกทำผิด การเป็น FC เด้อพี่น้องขอจะบอกให้ บ่ว่าจะเป็น FC แหละเป็นเพื่อนก็ช่าง เป็นเพื่อนก็ช่าง เฮาสิว่าไปเห็นก้าวพาดพิงบุคคลอื่นเด้อพี่น้อง ขอเห็นคลิปเอาขอเอ่ยชื่อแล้วกัน เห็นคลิป บอยสิริชัยกับแอนอรดี เป็นข่อยข่อยก็ขึ้น บอกอีหลี เป็นข่อยข่อยก็ขึ้นยู่ซื้อกับไปหาโยงไปหาดามาหาเล่าแหมพี่พออกับเดย เนาะมันก็คืออย่างนี้ คนที่เขาอยู่ในวงการเดียวกันน่ะ เขาจะลำบากใจเด้ เขาจะลำบากใจเด้พี่น้องคนอยู่วงการเดียวกัน ต่ออันนี้บิ๊กไม่รู้เรื่องเลยการันตีได้เลยเพราะบิ๊กขึ้นเครื่องเนาะ ผมอ่ะเป็นคนทีหนึ่ง บอกตามเหตุผล พูดตามเหตุผล พูดตามความเป็นจริงนะครับ ตามความเป็นจริงนะ พี่ผอเลดี้ผมก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเนาะ กับบริการการส่วนตัวดอก แต่ว่า อันนี้ในมุมมองของผมเนาะในฐานะที่ว่าผมใกล้ชิดกับน้องเนาะ ก็ อยากจะฝากนะครับ FC ทุกคนเนาะ บ่มักผู้ใดกับบ่จำเป็นต้องไปเกลียดเขา หรือเขาจะไปพาดพิงเขาเด้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม สมมติ พอเลดี้เป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โน่นนี่นั่น แล้วพอเลดี้ไปหา พูดถึงบุคคลที่สามพาดพิงถึงบุคคลที่สามนั่นสิ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาภาพลักษณ์เขาภาพพจน์เขาสิบดีน้ำเด้เขาไม่ได้รู้เรื่องน้ำเด้ เนาะบางอย่างเราก็ต้อง save เขาก็ต้อง save ศิลปินเฮาน้ำ save อันนี้เฮาน้ำได้พี่น้อง ถ้าผมเป็น คุณบอยสิริชัยกับแอนกับคุณแอนผมเอาจริงผมก็ศูนย์ เนาะ โดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แล้วการเอาอยู่ในการให้กำลังใจกันพี่น้อง บ่ว่าจะเรื่องหยังกระทำข่อยบ่มักผู้นี้ผู้นี้บ่มักข่อยโน่นเนี่ยแต่เราไม่มีสิทธิ์ไปสั่งให้ใครบอกว่า กูไม่ชอบคนนี้ กูบ่มักคนนี้ห้ามเป็นหมู่คนนี้ไม่ได้นะ อันนี้เรื่องจริงเราต้องเคารพเขาต้องเคารพคนอื่นนำได้พี่น้องเขาคิดเองได้บางเรื่อง คือเอาอย่างนี้ อยู่กับฉันไม่ต้องพูดถึงเรื่องอีกคน อยู่กับอีกคนไม่ต้องพูดถึงฉัน นี่ ผมบอกเลย มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ มันต้องเป็นแบบนี้เด้ครับ อันนี้พี่ผอ.น่าจะทำเกินสำหรับผมอะทำเกินไปนะ แบบว่าไปพูดถึงบุคคลที่สามเนาะแกก็ออกมายอมรับขอโทษแล้วแหละ แต่ประโยคสุดท้ายเลย เจ้าก็ยังบอกโอ้ยพี่ผอ.เอ้ย ประโยคสุดท้ายไม่น่าไปพาดพิงเขาอีกเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมอ่านที่แกออกมาขอโทษเนาะมันก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้จริงใจที่จะขอโทษจริง ๆ ผิดเฮาเว้าผิดเฮาก็ต้องยอมรับว่าเฮาเว้าผิดเด้พี่ ผมไม่ได้มาซ้ำเติมพี่เด้อผมแค่อยากจะบอกว่า โอ้คนเรามีโอกาสผิดพลาดกันได้ แต่ว่าประโยคสุดท้ายน่ะเฮาก็ยังไปพาดพิงของคนอื่นอีกอยู่ อันนี้คือผมนะครับ ผม อันนี้ผมพูดจริง ๆ นะ ไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดเนาะอยากจะเล่าให้ฟังว่าสำหรับคนที่อยู่ในวงการเดียวกัน วงการหมอลำวงการอย่างนี้แหละพี่ มันก็ต้องได้ร่วมงานกันได้เจอหน้ากันเนาะทักทายกันตามโอกาสนะครับผม อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะใช่ มีคนบอกว่าบอสโนหน้าเหมือนผัดเผ็ดกบ อยู่กับผมบ่ต้องเว้าเรื่องผู้นั้นอยู่กับผู้นั้นบ่ต้องเว้าเรื่องผม เพราะถ้ารู้ว่าเขาไม่ชอบกัน แต่เราสามารถเป็นเพื่อนได้กับทุกคนข่อยบอกเลยข่อยผ่านมาหมดแล้ว ผมผ่านมาหมดแล้ว ผมไม่เห็นด้วยนะ ที่จะไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ผมไม่เห็นด้วยนะ อันนี้ผมพูดเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่รู้เรื่องด้วยครับ เพราะว่าแกไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแกอยู่บนเครื่องบินพี่น้องเราอยู่บนเครื่องบิน เครื่องบินพี่น้อง รู้เรื่องนำกะจริง FC ตัวนี้เราพูดถึงคนอื่นไม่ได้เลยอ่ะเราจะไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามไปต่อให้อะไรก็ช่างอ่ะ เราไปพูดถึงเขาไม่ได้เลยนะไม่งั้นมันก็สิหาด่าคนไปทัวร์ตัวขนาดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมไม่เห็นด้วย ผมบอกอีหลีอันนี้ผมไม่เห็นด้วยจริงๆนะเนาะรถตู้ไปใส่ไอ้อุ้มไปใส่ มาแล้วผู้ผามาแล้วอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเนาะผิดเท่ากับขอโทษแบบแม่นๆแต่ว่าประโยคสุดท้ายน่ะก็บ่น่าไปนี่อีกดอก ไปหอยอีกดอก นะครับ อันนี้คือผมแต่บิ๊กไม่รู้เรื่องแน่นอน ถามผมเลยบิ๊กไม่รู้เรื่อง บิ๊กไม่รู้เรื่อง บิ๊กไม่รู้เรื่องครับ จอดรถกันนะพี่น้อง คนในวงการเดียวกัน จะหักกันบ่หักกัน จักมื้อหนึ่งโลกก็ต้องเวียงมาพ้อกันคือเก่า เชื่อผมนี่ ไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดบ่ต้องไปกล่าวถึงเพิ่นก็ได้ ประมาณนี้แหม เป็นข่อยกับศูนย์อยู่ อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะ ผมพูดตามหลักความเป็นจริงนะ อันนี้พูดตรงๆเลย อาจจะมักผมบ่มักกับบ่เป็นหยังแต่ว่าผมเว้าถึงความเป็นจริงเนาะเว้าถึงความเป็นจริงเนาะ นะครับ เพราะว่าถ้าเรา เป็น FC ผู้ใหญ่บ้านถ้าเราฮักผู้ใหญ่บ้านยี่หลีเนี่ย เราจะไม่ทำแบบนี้ เราจะไม่พาดพิงถึงบุคคลที่สาม ก็บอกให้ฟังแล้วก็ขอโทษตอนนั้นแหละแต่ว่า คำว่าขอโทษน่ะ ที่จริงมันกับว่าควรมีติงไปไอ้พาดพิง อันสุดท้ายดอก เขาผิดก็คือยอมรับผิด บ่ต้องว่าผู้ใดเป็นตัวปัญหาต้นเหตุปัญหา เราผิด เพราะเราไปพูดถึงบุคคลที่สาม เขาผิด ข่อยบอกเลยว่าเราผิดแล้วก็ยอมรับแล้วกับแมนอยู่แต่อยากฝากบอกเราซื่อๆว่า ผมก็บ่สบายใจ ผมก็ไม่สบายใจเรื่อง ก็บ่สบายใจที่ว่าไปพาดพิงบุคคลที่สาม ไปพาดพิงเพิ่น แล้วคนที่เขาอยู่เมืองไทยคนที่เขาอยู่เมืองไทยเขาอยู่ในวงการเดียวกันน่ะ เขาอยู่ในวงการเดียวกันน่ะ เขาต้องได้เจอกันได้ร่วมงานกันได้โน่นได้นี่กันทั้งสินะ เนาะ ผมไม่ได้ซ้ำเติม พี่ผอ.นะผมแค่อยาก สะท้อนมุมมองคนที่เห็น ผมแค่อยากสะท้อนมุมมองคนที่ทำงานวงการเดียวกันเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนโลกจะเหวี่ยงมาให้เจอกันโน่นนี่นั่นเนาะ พี่น้อง ฮักสู่คนเด้อ เป็นติ่งเป็น FC อย่างมีสติอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับอย่าไปพาดพิงคนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ